สวัสดีค่ะทุกคนพาออกมาตากแดดหน้าร้านนะคะ อันนี้เป็นหน้าร้อนสวีเดนนะคะ แต่ว่ามันหนาวมากค่ะทุกคน เราก็อยากจะบอกว่า ออกมาตากแดดแบบนี้บ้าง ไม่ไหวแล้ว พาออกมาตากแดดค่ะพี่น้อง มันหนาวอีหลีแหมข้างนอกอ่ะ ข้างนอกอ่ะมีลม แต่ว่ามีแดดยังอุ่น แต่อยู่ในร้านเราสิคะทุกคน มันไม่เจอลม <laughs> มันไม่เจอแดด มันหนาวมากเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวแล้ว พาออกมารับบรรยากาศข้างนอกแหน่จักหน่อย พาออกมารับบรรยากาศ มันหนาวอีหลีบ่ไหว นี่แหละที่เขาว่าสวีเดนทางเหนือนะคะ เมืองคิรูนาประเทศสวีเดนนะคะ ไม่มีหน้าร้อนจริงๆเลยค่ะ มันหนาวตลอดทุกหนาเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเข้าหน้าร้อนสวีเดนแล้วนะคะที่นี่ว่าซัน หนาวว่าซัน เบิ่งแหน่ ลมก็ลม หนาวก็หนาว โอ้ย บรรยากาศข้อยพาออกมาเบิ่ง หนาวของแท้อีหลี มัน มันเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะคะทุกคน มันบ่หนะ มันบ่หนาว มันบ่ บ่ร้อนเนาะ เราก็อยากจะเจอหน้าร้อนนะคะ เราอยากมีบรรยากาศที่แบบอุ่นๆนะคะ แต่ว่า มันบ่อุ่น มันบ่นั่นให้แหม อันนี้อยู่กลางแดดนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าหนาวมาก แต่ว่าลมแรงมาก ได้ยินเสียงลมไหมคะ เราพาออกมาชมบรรยากาศข้างนอกแป๊บนึง หนาวอีหลีเห็นบ่ลมแรงขนาด หมวกสิปลิว สวัสดีทักทายค่ะ น้องแพทไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปออกมาให้ชมให้ดูให้กดไลค์ให้คอมเมนต์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบ่ค่อยสบายค่ะ ร่างกายบ่ค่อยโอเคก็เลยพักไว้ก่อนค่ะพี่น้อง โดนๆเทื่อก็สิได้ออกมาถ่าย ออก สิได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็พาออกมาชมบรรยากาศนอกร้าน พาออกมาตากแดดค่ะ มันหนาวแรงพี่น้อง ให้อุ่นๆแหน่ ร่างกายเราปรับไม่ไหวค่ะ มันหนาวมาก หนาวหลาย กลางคืน กลางคืนก็หนาว ก็เรายังมีห่มผ้าเนาะ กลางวันเรามาเฮ็ดงานนี่เราก็สิห่มผ้าอยู่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอีหลีค่ะ หนาวแรง สวัสดีทักทายค่ะ สุขภาพก็ยังไม่ค่อยโอเคค่ะ ช่วงนี้แล้วเราก็ ที่นี่เราก็หาหมอไม่ได้นะคะ เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็อยากมีโอกาสได้กลับไทยไปหาหมออยู่เมืองไทยค่ะ ร่างกายไม่ค่อยโอเคนะคะ หรือว่าเป็นที่อายุมากขึ้น หรือว่าเป็นที่เราเป็นอยู่แล้วก็ ก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยโอเค ก้ม ถ้าเรา ถ้าเราแบบเดินทำงานอย่างเงี้ย ก้มเงย ก้มเงยบ่อยๆ เราจะเวียนหัว คือสิหน้ามืดอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้อง ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เป็นหนักก็จะไม่รู้ตัวเองเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ก็รู้แล้วว่า มันมันแบบว่า หนักอีหลีเนาะ ถ้าถ้าบ่หนักอีหลีก็สิบ่ได้ หายไปแบบโดนๆจั่งซี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกคนที่
ฝั่งนี้ยืนหล่อฝั่งโน้น
ไม่ใช่เขามาตากแดดเขาหนาว เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ใช่ไหม หนาวมากเลยเนี่ย บรรยากาศแบบอะไรทำไมมันไม่มีหน้าร้อน
นี่ยังไม่ร้อนอีกเหรอ?